ทุกคนตอนนี้รอพี่กวางอยู่ครับ พี่กวางยังไม่มาเลย ใครเห็นพี่กวางบ้าง พี่เจนตื่นแล้วเหรอ ฮัลโหลดัง พี่ปุยมา สวัสดีพี่ปุย เออพี่กวางบอกว่าอยู่ตรงไหนถึงแล้วเหรอ
ใช่พี่กวางบอกว่ากำลังจะถึง
โอเค
แต่ยังไม่ถึง
ไม่เอา พี่เจนลองให้ฟังหน่อยสิ รับตรงไหนอะแป๊บนึงนะพี่เจพี่เบส บัว สรุปพี่หวาน เมื่อกี้กันกดไปสองคนเลยไม่รู้ว่าพี่หวานหรือว่า พี่เบส
ค่ะน้องการ
สวัสดีครับพี่หวาน
เนี่ย
สงสาร อ่านี้ค่ะน้องการตอนนี้เราอยู่มีสมาชิกหลายคนเลยค่ะ
อยู่ด้วยกัน สวัสดีค่ะน้องการ
พี่เจนสวัสดีครับ
อ่ะอีกหนึ่ง
สวัสดีครับ
ใครมาเอ่ย
เหมือนกัน น้องดูรำคาญนะ
อาเบสคุยค่ะ
พี่กว้างกับผมได้
อ่าแล้วไม่ให้หนูคุยอ่ะ
พี่เบสอยู่ไหนกันเนี่ย
อะไรนะ
อยู่ไหนกัน อยู่ไหน
อะไรนะ
อยู่ไหน
อยู่ทรงทรงทรงสมัย
กี่โมง
อะไรนะ
เสร็จกี่โมง
เสร็จแล้วเนี่ยกินข้าวอยู่
อ๋อแล้วสรุปวันนี้ไปไหน
คนนี้กินข้าว ไม่ก็เดี๋ยวมัดผมแล้วกลัวเป็นแบบฤาษีก็เลยต้องปล่อยผมนิดนึงอ๋อเหรอเหรอเหรอ นี่ก็นะฤาษีปะ
ฤาษีเหมือนกัน
อันเนี้ย
น้องการอยู่ไหน
กินอะไร
พูดไม่ออกพูดไม่ออกละ
กำลังไปทำงานครับ
อยู่ไหน อะไรนะครับ
หนูว่ามือถือพี่หวานมีปัญหา
งาน
เสียงเบามาก
อะไรอ่ะ
ไม่แล้วตอนนี้คนที่ดูไลฟ์อยู่คือเขารำคาญเรามากเลยนะ คือเขาบอกว่าเออขอ
จริงสารแน่นะ
ได้คุยคุยคุยกับเบนนะคะ
เปิดพี่หวานค่ะพี่หวานต้องขอ
บายบายค่ะน้องการ
พี่วานบ๊ายบายครับ
แล้วแล้วจบเท่านี้เลย
เออ